อาจจะมาคนละทาง แต่รวมฝันไปด้วยกัน กว่าจะมาได้ใกล้กัน ก็ต้องใช้เวลาเท่าไร ระหว่างเราทุกๆคน ผูกพันกันด้วยหัวใจ
รู้สึกว่าอยากจะมานครสวรรค์คือมีภารกิจที่เชียงราย
สุขและทุกข์ สักเพียงไหน
วันที่ 13 ถึง 17
แต่ว่าใจเราใกล้ชิดกัน
แต่ทีนี้ก็เลยบินมาวันที่ 12 ตอนนี้ภารกิจเยอะมากในเรื่องที่บ้าน
หากเวลาจะผ่านพ้นไป
เพราะฉะนั้นจะทิ้งบ้านไปนานไม่ได้
ให้กับ คุณดาด้าเราโอกาสนี้เลยนะคะ แล้วก็เนี่ยโชคดีที่แบบว่า
ของหนึ่งอย่างไง
ปกติอะอะไรที่มันปุ๊บปั๊บเราจะไม่ได้ดอกไม้ที่สวยๆ ต้องขอบคุณเจ๊ต้อย เจ๊ต้อยเขาเป็นแบบว่าเป็นคนที่แบบไปหาดอกไม้แล้วให้เขาร้อยมาให้เลย
เจ๊ต้อย
ใช่เจ๊ต้อยเป็นคนแบบว่าประสานเรื่องดอกไม้มานะคะ
สั่งพิเศษเลยเหรอ
ต้องขอบคุณเจ๊ต้อยมากณโอกาสนี้พวกเรา ก็ถือโอกาส
ฉันไม่หวั่น
เซอร์ไพรส์กลับ
และความรู้สึกที่เรานั้นมีจะอยู่อย่างนี้ไปนานเท่านาน จะเก็บความทรงจำที่ดีไว้ตลอดไป
แต่ความจริง เราทุกคน แตกต่างกัน บนเส้นทาง อาจมีทุกข์และผิดหวัง อย่าท้อแท้จงเดินต่อไป คนคนนี้
เดียวสองคน
Happy
เราให้ถึงทางคุณมาก่อนเรามาทีหลัง
to you. Happy birthday to you.
เรากลัวคุณเห็นเค้ก
Happy birthday, Happy birthday. เค้กสวยนะน่ารักนะเนี่ย Happy birthday to you.
สองคน คุณดาด้าจับคุณดาด้าจับช่วยกันได้จับได้ค่ะ
เป่าปัด ปัดปัด ปัด ปัดปัด
เราจับให้ปัด
เอาน้ำ เอาน้ำพริกออกใส่
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
มีความสุขมากๆค่ะ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
อบอุ่นใจเสมอ
ให้ รบกวนให้หมาม้าช่วยอวยพรให้คุณดาด้ากับ
ขอให้ลูกทั้งสองมีแต่ สุขภาพแข็งแรง มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า แล้วก็มีความสุขรุ่งเรืองสิรุ่งเรืองมีกิจการมีทำกิจการอยู่ทั้งคู่อะเนาะ เจอแต่สิ่งดีๆถูกหวยรวยเปี้ยง
พรุ่งนี้หนูจะไป พรุ่งนี้หนูจะไปวัดทับกระดาน
เอาดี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 
พรุ่งนี้เป็นครบรอบพุ่มพวงพอดีไปทำบุญเก้าวัดกับสโมสรไปแวะพุ่มพวงพรุ่งนี้ไปวัน
อ่า เออ รอบเลยถูกหวย
แน่นอนเลยหนูคิดหนูก็คิดตังหงิดตังหงิดว่าน่าจะต้องถูกอ่ะ
ถูกหวยรวยเปี้ยงนะ
อยากให้รู้ว่ายังห่วงใย อาจจะไกล สักเพียงไหน แต่ว่าใจเราใกล้ชิดกัน หากเวลาที่ผ่านพ้นไป นานเท่าไรยังไม่เปลี่ยนผัน คำคำนี้ที่มีให้กันยังไม่เปลี่ยนแปล แด่มิตรภาพที่มีให้กัน ไม่มีวันจะจางหายไป ระหว่างเราจะไกลแสนไกล ฉันไม่หวั่น และความรู้สึกที่เรานั้นมีจะอยู่อย่างนี้ไปนานเท่านาน จะเก็บความทรงจำที่ดีไว้ตลอดไป
แด่มิตรภาพที่มีให้กัน ไม่มีวันจะจางหายไป ระหว่างเราจะไกลแสนไกล ฉันไม่หวั่น และความรู้สึกที่เรานั้นมีจะอยู่อย่างนี้ไปนานเท่านาน